แต่ว่าหลังนั้นมันเป็นจั่งใดคือกงแต่ใดนะ มันถืออยู่บ่
บ่แม่นแล้วติครับพี่น้อง
กงกักกงแน่แท้นี่
เดี๋ยวมึงดิ
ดึงไปใส่กอกเขาแล้วมัน พูดน่ะขั้นเบ็ด
สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องฮังรินถิ่นอีสานนะครับมื้อนี้พาไป ใส่เบ็ดในนาเขาด้วยเหยื่อเขียดนะครับผม
เอามื้อนี้สิพาไปพุ่นน่ะหน้าโคกเด้อมื้อนี้เด้อลองเบิ่งมันสิได้พอสองตัวบ่มื้อนี้สิได้ปนบ่
ใส่เหยื่อครับเหยื่อยังครับมื้อนี้
ใส่นี่เขียดเนี่ยใส่เหยื่อเขียดประมาณ40ตัว
โอ้ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ดิ
ไปไต่มาเมื่อคืนนี่ละแต่ว่ามันสิได้บ่พอปนบ่พุ่นน่ะลูกน้องก็เต็มรถอยู่พุ่นน่ะมันรอ ไปลุย บ่เบิด ยังไงใส่เพชรจักหลัง ใส่แล้วบ่ ใส่ขึ้นมานี่ ภาษาน้องก็ใส่ล้อๆนี่ไปน้ำมือนี่ละหั่นน่ะใส่เงี้ยเขียด เอาพี่น้องเอ้ยมือนี่ก็บ่ฮอดแล้วล่ะหน้าโคกโอ้ยทางก็ยากพอทางมายาก เที่ยสิบ่ฮอดกับคำพุ่นน่ะตะเว้นจ้อยสิตกดินน่ะ
ได้ครับมื้อนี้ใหม่อยู่มั้งเด้ ไปเบิ่งมองใส่เด้
นี่ล่ะอยู่เลาะๆน้ำมูนี่ละกว้างอยู่พุ่นน่ะท้ายพุ่นน่ะ ไป
ไปกันเลย
ใส่ตัวนี้
ใส่ขึ้นไปทางใด
นี่แหละไปเลาะๆนี่เขาใส่หลอกข้างนี้เต็มแล้วมันขึ้นก็ใส่ทั้งพุ่นแล้วมานี่
ครับมื้อนี้มากับสามทหารเสือครับ ตุ้ยตุ้ย
เอาใส่แล้ว
ใจรถดิ
เขาเจ้าใส่แล้วบัดนี้ ไปถอย ขึ้นไปพุ่น
ถอยทับครับพี่น้องเป็นใส่แล้วครับผม
โอ้ย
ถอยทับถอยทับ
ตายเบ็ดสามเว้นกระจ้อยสิตกดินนี่ใส่เบิดบ่เบ็ดกะไร โอ้ยเขียดกับตัวน้อยๆ
เขียดโมตีเขาเอิ้นเขียดหยัง
เอิ้นคันแม่น อยู่เมืองเลยเขาเอิ้นเขียดโม่เอิ้นเขียดไล่แต่ว่าอยู่กาฬสินธุ์หรืออยู่ทางใต้ทางต่ำเขาเอิ้นเขียดโม่เนี่ย
เขียดโม ปลาคอกินดีดิ
อ้าวกินดีอยู่กันงูบ่กินก้อนนะ อะ
ยันได้งูกินก่อน
เบิ่งเอานี่ละเขียดกับตัวน้อยปลามันสิใหญ่ซ้ำเขียดบ่
อย่าเขียดโมครับผม เบิ่งว่าปลาอย่างนี้มา
อ๋อ
กิน
สิได้พอสองตัวบ่มื้อนี่ ผ่านหลายมื้อนี่ <laughs>
ใส่ลอยๆไว้ดิ
เออเอาเกี้ยงเอวก็ได้
ไปหนึ่งหลังครับผม
จะได้พอก็สองตัว น้ำเพิ่นปิดแล้วนี่ ได้ตำไรก็ เบิ่งเด้อตกคล้องเด้อเบิ่งตะกล้องไร เอากันไปนี่มันก็เหยียบบ่วงหนูเพิ่นใส่หนูไว้หมู่นี่เพิ่นได้มือละโตมือละโต ใส่บ่วงหนู
ใส่โน่ยังใส่ยามนี่
โอ้ยมันน้ำท่วมมันก็ขึ้นกันแต่หน้าบ่มันก็ถือของเพิ่น
บรรยากาศครับผมบรรยากาศหนาเขา กำลังออกห่วง
นี่นะเขาตัว เขาพัน น้องไข่ ของเพิ่น
เอาคือใส่ห่างกันนะ
เอาน้ำแห้งเด้สิไปแซวยังแซวกระปูบ่
ปูกินเด้
โอ้ย เขาก็มีแต่หญ้าเอารถ โอ้ยมันสุกๆนี่เด้อ ไอ้ตัวหนึ่งสองตัว พอได้แก้ว
พอได้ปน
เนี่ยเขียดบ่คือเนี่ยดินกันเนี่ยดิน ใส่ไป หาอยู่หากิน ตามภาษา คนอยู่ทง ได้มือละสองตัวสามตัวก็ แล้วแล้วแล้วง่ายสามมือโลสี่มือโล ขันมือมันก็ได้ มือละโล ขันมือบ่มันก็สามมือโลสี่มือโล
ครับผมใส่พอจะได้กิน
กันซื้อเพิ่นก็ แพงโพด ไปทางไหน ซื้อไปเลยวะ ซื้อไปหุ่นบ่ เออแล้วจิโค้งไปพี่ นั่นน่ะปลามันตัวใหญ่น่ะ มันบ่เคยกินเหยื่อกีดีจักเที่ยนั่นน่ะอยู่โน่นๆน่ะน้ำนี่งามขนาด แต่ว่าจะใส่แต่หนองสาเพิ่นน่ะ
โอ้เป็นแต่มีปลาแท้มั้งเนี่ยนะ เนี่ย
เพราะมึงนี่เห็น น้ำบ่ค่อยอยู่พุ่นน้ำ
อยู่ใต้ยุ่นดิ
ไป น้ำคลองนี่แล้วไปพุ่นน่ะ ว่าไต่เขียดก็ไต่อยู่ หน้าพ่อใหญ่พ่อลูกพุ่นน่ะเมื่อคืนนี่หลาย ตอนหนึ่ง ตัวบ่ใหญ่
เขียนหมูครับพี่น้อง ของเขียนหมูครับ
สุกๆมันๆ
ปลาคอมักติดเขียนหมูนะ
มีแต่ปลาคอ กระถือปลาคอกับหมูเท่านั้น เกียด เกี่ยวบ่ตัว ต่างว่าไต่เอากระปู ต่างว่าไต่เอากระปูไป ให้ก็จบ
สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มายามเบ็ดนะครับ ตอนเช้า เบิ่งบรรยากาศก่อนครับผม หมอกลงคักครับผม หลังจากใส่เบ็ดไว้เมื่อคืนนี้ครับ เดี๋ยวมื้อเช้ามาเบิ่งว่ามัน สิมีปลาติดบ่ เพราะเมื่อคืนนี้ไม่ได้มายามครับผม
พี่น้องบ้านนี้กู้เบ็ดก่อนยังบ่เช้าพุ่นน่ะหมอกก็หมอกหลายมายามแต่เช้าก็ยามบ่ได้ หมอกหลายโพด
หมอกหลายโพด
มันสิได้ ปนบ่ตัวบ่นี่ไป ไปเบิ่ง
ไปชมกันครับ
เอ้ย เป็นจังไดนี่ คือจัง ลอยลงแรงแรงแรงอยู่เกียดนี่ มาเบิ่ง คือให้พ่อโตวะ
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งเดาเด้อ พูดนะ หมอกคักจังหวัดเลย
เต้นดองแดงดองแดงอยู่มันเป็นเด้
<laughs> ยังคือเก่าครับผม
โอ้
ยังเหมือนเดิม
ฮอดคุณได้บ่โตเว้ย มันก็เจ้าว่านปุ๋ยไหมปานบ่ค่อยกินเบ็ด
มันปุ้ยไหมครับอ๋อ จะกินปุ้ยดิ
ถือกินปุ๋ยแล้วมันบ่กิน ปานใดปลาต้องผ่านจักมือสองมือ ตรงนี้หมดน่ะ ห้อยกับปูบ่กินนะ
มีแต่ปูกินครับผม
แต่ว่า หลังนี้บ่ถือมันก็ โป่งโป่งน่องอยู่ซื่อ
โมเมนต์แล้วดิ
โอ้ยห้อยรูดนี่
กงหงนงนะ
เดี๋ยวบ่เนาะก็สิมาหลุดตัวหัวปีนี่เนาะนี่พุ่นน่ะ
โอ้บังครับพี่น้องหลุดครับผม
เบ็ดดวงน้อยโพดบ่
ดึงไปพันกอเข้าครับ
หมอกก็หลายโอ้ย บรรยากาศเนี่ยมื้อเช้านี่ก็คัก
งามแหงเนาะ
ปวดแล้วปวดแล้ว
เบิ่งครับพี่น้อง เนี่ยไม่เห็นยังเลยครับผม
อันนี้ก็ร้อน
เดี๋ยวจะได้ปนบ่มันนะ
เอามันเขาไปใส่ก้อนมันก็จิ ที่เขียดกองลองกองลอง
บ่ได้จักตัวพี่น้อง <coughs>
อะไรเป็นแต่ถือกระเบิดเนี่ย
เนี่ยร้อนอีกแล้วครับ
เฮ็ด30กว่าหลัง เดี๋ยวใส่โคตรโตวะนี่ ตรงว่ามันจิต
บ่ทึกอีกแล้วครับผม
เอ๊ะ เขาคนนี้ เกาะดีแท้เกาะต้นเขาบัดเกาะป่าคือยังบ่ถึก
<laughs> บัดป่าแล้วหลุดดิ
บัดป่าบัดรุด
เอ๊ะบ่แม่นปลามันเบิดดิมัน
บ่รับน้ำมันว่าปุ๋ย ยึดขาอยู่นี่กำลัง
เบิ่งครับพี่น้อง
ไปพูด
ครับปัจจุบันยางเข้าไปพุ่นครับ มันหกครับเป็นบอกให้ยืนท่าอยู่นี่ก่อนนะฮะ แล้วผมไม่ผ่าเบิ่ง บรรยากาศนะครับ บรรยากาศหมอก ตอนเช้าๆโอ้บรรยากาศดี กำลังนี้เปลี่ยนฤดู เข้าหน้าหนาวครับ แล้วเรามายามเบ็ดมัน อันนี้เรียกว่า เหมือนเดิม แต่ได้กินบ่เนาะพี่น้องเอ๋ยมื้อนี้
บ่กินแห้วซะบ่
เหมือนเดิมครับ อย่างแต่เครียดครับผม
ปูไป
ได้ยักตัวไป
ไปบนไป
ได้ยักตัวแล้วดิ
บ่ทันได้ แต่ว่าหลังนั้นมันเป็นจั่งใดคือกงแต่ใด นะ มันถืออยู่บ่
บ่แม่นแล้วดิครับพี่น้อง
กงกักกงแน่แท้นี่
ใช่มึงดิ
โอ้ย แห้วอีกแล้ว
โอ้หลุดดีแล้วครับผม
เม็ดตวงน้อยพุ่นบ่ สองหลัง เราไปปูทั้งนั้นก่อน ว่าทันกับวัดเรา
ตึกวะ
มันกินแล้วมันดุด
เหมือนเดิมครับ
น้ำมันก็บ่ค่อยอยู่ค่ะมันน้ำอยู่มันก็ บ่ตื่นให้อยู่ป่า
น้ำมันไหลดิ
น้ำมันไหลน้ำมันบ่อยู่ว่าสิป่ามัน แล่นมัน
ตึกวะ
เขียดก็เหลือแต่หัว
เหมือนเดิมพี่น้อง
นี่ก็เสียดไปอีกแล้ว โอ้มันเป็นไงเนี่ยมื้อนี้ มันกะมันมือบ่มันกะ กินแห้ว
มือมันกับมันครับพี่น้องมือ หาได้ก็พอได้กินครับผมมือบ่ได้ก็ กินแนวอื่นครับ อยู่บ้านเรา
ปลาที่บ่เป็นที่มันสิหลุด นะ
ได้มั้งดิ
ดึงไปใส่กอคอแล้วมัน พุ่นน่ะขั้นเบ็ดดวงเบ็ดอยู่พุ่นน่ะ
โอ
โอ้้
หลุด
ต้นเขาก็ดีให้
ตึกต้นเข้าครับหลุดนี่แล้ว เบิดแล้วดิ
สี่หลังหาหลังนี่ละ
เหลืออยู่สี่หลังพี่น้องเอ้ย
โอ้อยู่พุ่นอีกสองหลัง อยู่เลาะเถียงพุ่นน่ะ
มันได้จักตัวอยู่ครับ
สงสัยที่ได้สองหลังพุ่นบ่สุดท้ายพุ่นบ่
เบิดกับนี่ดิ
สองหลัง
อีกสองหลังครับ
บ่ได้ปากเอาเขียดนี่เราไปป้นน่ะ
ยัง
บ่ถือเด้ พุ่นน่ะลิ้นแนวๆอยู่
บ่ได้ปลาก็เอาเขียดครับ เจียวเขียด เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง บ่เห็นตะวันแล้วครับผม น้ำก็ไหลอยู่ฝนตกดีครับ
สองหลังเกาะอยู่พุ่น โอ้ย แต่มื้อวานก็พูดพอได้แก้วได้ปนอยู่ เบิดละ
ถึกบ่ลังเนี่ย
บ่คือสิเกียด
บ่ได้จักตัวครับผมมื้อนี้
เบิด
พาแต่พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศครับผม
กับนี้
ครับผมมื้อนี้ก็ สรุปบ่ได้ปลา จักตัวครับผม นี่ได้แจวเขียดครับ ครับก็ขอขอบคุณ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับผมกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้เป็นกำลังใจนำเด้อ
เบิดล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เบิดหมานแล้ว พุ่นละมื้อหน้า จังเบิ่งกันใหม่ มื้อนี้บ่ได้มื้ออื่นมันก็ต้องได้ หากิน กันบ่ได้มื้อนี้มื้อหน้าบ่ได้มื้อฮื้นบ่ได้มื้อฮื้อมันก็ต้องได้ ได้แน่นอนครับสวัสดีละมื้อนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ